วันนี้เราก็มาเป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะ
พูดมากไม่ได้เดี๋ยวกระเด็นลงหม้อเขา
ทำรูปหัวใจสิ
ต้องโรยเป็นรูปหัวใจด้วย มันไม่เป็นอ่ะพี่
เน้นลีลาไม่ต้องเน้นรสชาติ
ใช่ไหม
เป็นโตสี่ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ คุณจอนี่ค่ะแม่ครัวบอกผิด
ขอโทษค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา O'Daisy กันอีกแล้วนะคะ ในรายการ O'Daisy Dare To Work ค่ะ จะบอกว่า EP ที่แล้วนะคะ พวกเราไปทำที่หมูกระทะมาเนาะสนุกมากๆ แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านโคตรคูลโคตรเท่โคตรยำถูกแล้ว
วันนี้นะคะเราก็จะมาลองบทบาทใหม่นะคะ โดยการสวมรอยนะคะ เป็นแม่ค้าขายยำโคตรยำนะคะ ทุกคนค่ะใครชอบกินยำบ้างคะ
ชอบ ถ้าให้เลือกกินอย่างสุดท้ายตลอดชีวิตเราเลือกย
ำปลาร้าด้วย
ดู
เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปในร้านนะคะ เรามาคุยกับพี่พึ่งผู้จัดการร้านกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนเลย
อยากจะถามพี่พึ่งนะคะว่าทำไมถึงเลือกมาเปิดร้านโคตรยำค่ะ
จริงๆเราต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นอันดับแรกคือน้องโบเนี่ยเจ้าของร้านเป็นคนที่ชอบทำอาหาร เราก็ไปแบบตะเวนกินร้านดังๆ ในย่านกทมต่างจังหวัดเนี่ยเราก็ไปจนไปเจอเป็นร้านยำชื่อดังร้านหนึ่งเรารู้สึกว่าอุ้ยเราอยากเป็นแบบนี้ก็กลับมาเลยกลับมาที่บ้านเลยไปคิดค้นสูตรทำสูตรมาปุ๊บลงตัวละเราก็เลยไปหาทำเลเปิดร้านเลยใครจะคิดว่าที่เนี่ยที่แรกไม่ใช่นะคะใช่ไม่ใช่โคตรยำห้วยขวางแต่เป็นจังหวัดลพบุรี เป็นที่ลพบุรีเราก็เลยไปเปิดสรุปแล้วว่ามันเสียงตอบรับดีมาก
จริงๆถ้ามาที่นี่เลยแล้วอยากกินอะไรแซ่บๆอร่อยๆต้องแวะมาที่
ใช่ก็คือเหมือนเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งในร้าน
ยังติดกับทางออกตรงนี้เลยนะคะ
ใช่มาง่ายด้วยค่ะทางออก MRT ประตู 4
แต่วันนี้พวกเราขอมาฝากตัวเป็น
ได้เลย
แล้วหน้าที่หลักๆในร้านส่วนมากมีอะไรบ้างคะ
จะมีพนักงานต้อนรับนะคะรับคิวเด็กเสิร์ฟส่งเมนูออเดอร์ไปที่เคาน์เตอร์ยำแล้วก็เอาอาหารออกมาเสิร์ฟแค่นี้เอง
ฟังแล้วเหมือนจะไม่ยาก แต่ว่า
ต้องลอง
ต้อง
ลองแล้วแหละวันนี้เนาะ
ใช่เลย
ถ้างั้นก็เดี๋ยวพวกเราขอให้พี่พึ่งเป็นคนสุ่มให้พวกเราดีกว่าเหมือนเดิม ได้ เดี๋ยวเริ่มจาก
ฝั่งนู้นบ้าง
โอเค
เซฟก่อนเลยค่ะ
เริ่มต้นได้เลยค่ะ
ล้างจาน
กวาดพื้นขยะด้านหน้า
รับออเดอร์อีกแล้ว
รับออเดอ
ออเดอร์
อีกแล้ว
นี่เป็นคนที่ดูง่ายมากนะ
คนต่อไปค่ะ
คนต่อไปค่ะพี่จานี พนักงานเสิร์ฟ
คนต่อไป
คุณจีนี่นะคะ
พนักงานจัดจานอยู่ในเคาน์เตอร์ยำนะคะในเคาน์เตอร์ยำ
ดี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 คนยำยังไม่ออกโอเคค่ะ ต่อไป
คนต่อไป
หนูเองค่ะ
ได้เลยค่ะ พนักงานขายหน้าร้านนะคะ
โอเคค่ะ
เป็นนางกวัก
ต่อไปนะคะ คุณอยากมาขายด้วยกันไหมคะ สนใจป่ะคะ
รับอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ ตอนนี้พนักงานหน้าร้าน นี่โอ้ยไปแล้วพนักงานยำ
เย้
อันนี้เดี๋ยวจะมีเชฟสอนส่วนตัวเลย
โอเคค่ะพี่โอลิฟ
จับมือค่ะ เจ้าของกิจการของเรา
แล้วดูแต่งตัวนะคะ
จับมือค่ะได้แล้ว
พี่ลิฟด้านหน้ากับหนู
ได้ค่ะ
อันนี้ขายดีนะ
โคตรกุ้งแช่
และที่เหลือก็จะเป็นพนักงาน
พนักงานเสิร์ฟ
ใช่
ก็เราได้หน้าที่ของเรากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในร้านกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านโคตรยำยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เป็นเด็กพาร์ทไทม์นะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วย
วันนี้เราก็มาเป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะ มาดูกันว่าวันนี้จานจะแตกไหม จานแตกนี่จะโดนปรับไหม ตอนนี้เรากำลังรอนะคะ พนักงานเสิร์ฟก็ต้องรออยู่แถวๆนี้
ใช่
เพื่อรอรับอาหารจากเชฟนะคะฝั่งนี้เราก็เอาไปเสิร์ฟให้กับลูกค้า
ใช่ ค่ะ ค่ะสำหรับร้านเรานะคะ เป็นถ้าสมมติว่าเป็นยำแซลมอนเนาะจะเป็นแซลมอนตัวผู้เท่านั้นนะคะ ใช่ผักนี่นะคะจะไม่ปลูกบนพื้นนะคะ ปลูกบนกระถางแล้วก็รดด้วยน้ำแร่เท่านั้นนะคะ
ใช่จะต้องเป็นน้ำแร่จากเทือกเขาสูงเท่านั้นนะคะแล้วปลาเนี่ยต้องเป็นปลาตัวผู้ที่ว่ายทวนน้ำในฤดูกาลที่ 3 ของปีเท่านั้นลูกค้าบอกเลยมาที่นี่นะได้รับของดีแน่นอน
ยำไหมลูกเอายำไหมเอายำไหมป้าให้เอาไหมเอาไหมลูกเอาไหมเอาไหมเอาไหมไม่พูดมากไม่ได้เดี๋ยวกระเด็นลงหม้อเขา น้องพี่น้อง พี่ว่าหนูสวยไหม ไม่พูดอะไร
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปรับออเดอร์กันลูกค้ามาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ รับออเดอร์ค่ะ
มีอะไรแนะนำบ้างคะ
ที่นี่แบบถ้าเป็นยำแบบนัวปลาร้าอร่อยที่สุดค่ะ สามารถเพิ่มเส้นเล็กได้ด้วยนะคะ แต่จะเพิ่มไม่ได้ทุกเมนูนะคะ จะมีแบบระบุเอาไว้
โอ้ยมีโคตรทะเลถังด้วยเหรอ
ใช่ค่ะมาใหม่เลยค่ะ
โอ้ยต้มยำหม้อไฟน่าทานมาก งั้นเอาเป็นยำกุ้งดีกว่า
โอเคค่ะ
ปลาร้า แล้วก็ยำไส้กรอก
เลือกได้ว่าปลาร้าหรือไม่ปลาร้าด้วยโต๊ะ21 นะคะ ทุกคนลูกค้ามาคนเดียวแต่สั่งเต็มเลย ถามว่ากินหมดไหมแต่ไม่เป็นไรเรา take away ได้ค่ะ รับออเดอร์ค่ะ นี่ค่ะ โต๊ะ21 นะคะ เรียบร้อยนะคะ ทุกคนหน้าที่ของเด็กเสิร์ฟเรียบร้อยส่งต่อค่ะ
ทำไมคุณสเตฟานีคะ เหนื่อยไหมคะ รับออเดอร์
ทำไมดูอ่อนอัวจังเลยคะ
ลูกค้าให้แนะนำเมนูสั่งแนะนำอันนี้ลูกค้าบอกโอเคค่ะงั้นดีเลยสั่งอีกอย่าง
เอา คุณลูกค้าทำถูกนะคะ ถ้าแบบนี้
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็พร้อมกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใช้มือหยิบเลยเหรอ
ใช้มือหยิบได้เลยค่ะถ้าเราใส่
โอเค
ให้มันพอแบบว่าไม่ต้องเยอะมากค่ะไม่งั้นเดี๋ยวยำมันจะจืด
โรลีคะคุณทำอะไรคะ
แล้วก็หอยนางรมในตะกร้าค่ะหยิบใส่ได้เลย
แค่ใส่เลยเหรอคะ
ได้ หยิบใส่ได้เลยอันนี้
กุ้ง
ค่ะ
นี่นะคะทุกคนหนึ่งถุงใส่หนึ่งถ้วยนะคะโอ้โหน่ากินมาก
I love แซลมอนมาก
ใจตักได้เลย แซลมอนเราจะวางแบบสามล่างสามบน
สามล่างสามบน
ใช่
อันนี้จะเป็นอะไรที่ยากที่สุดแท้
สามล่าง
สามล่าง
อ๋อแล้วก็ไขว้กัน
สวยมากดูสิ
ทีนี้เรา
แต่งหน้าเค้ก
ใส่วาซาบิค่ะหยอดเข้าไปถั่วเขียวหยอดลงไป
ตรงกลางเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะนิดนึงใช่
โอเคค่ะ
แล้วส่วนหอยนางรมเราก็จะใส่พริกเผา
เยอะไปไหมคะ
หนึ่งช้อน
ได้อยู่
ใส่เลยได้อยู่ อุ้ยน่าอีทอ่ะ
สีสวยมากเลยค่ะ
แล้วเราจะ ราดน้ำจิ้ม
โอ้
ราดแบบสองกระบวยตอนหนึ่งถ้วย
สองกระบวย
ใช่
โอ้ทุกคนจะบอกน้ำจิ้มเข้มข้นมาก โอ้ สองกระบวย โอ้ว้าวมันเข้มข้นมากทุกคนมันน่ากินมาก
เสร็จแล้วเราก็
อ๋อนี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
จะไม่ทำผมอีกแล้วได้
เรา
หัวใจสิ
โรยเป็นหัวใจด้วย มันไม่เป็นอ่ะพี่ มันไม่เป็นหัวใจเลยค่ะ
ทุกเมนูจะต้องมีหอมเจียวค่ะ
อ๋อ
ยกเว้น แซลมอนจะมีเม็ดม่วงเพิ่ม
อันนี้ก็คือต้องเทใส่ลงไปเลยไหมคะ
ใช่ค่ะเทเลย
ให้ครับ
หนึ่งซองต่อหนึ่งเมนูเหรอ
ต้อง
โอ้มันเยอะมากน่ากินมาก นี่นะคะทุกคนแซลมอนจะมีเป็นถั่วนี้เขาเรียกว่าถั่วอะไรนะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
ใช่ใช่ใช่
ใส่ลงไปเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟโต๊ะ21
โอเคค่ะ พนักงานเสิร์ฟคะ ทำไมชักช้าคะ
อ๋อพอดีเป็นพนักงานรับคิวค่ะ
รับจ็อบ
โต๊ะ21ค่ะโต๊ะ21ค่ะ
21 นะคะอุ้ยโต๊ะ21 ที่สั่งไว้ไงคะ
อ๋อ อันนี้ไม่ได้สั่งนะคะ
มีคนสั่งให้ค่ะ
อุ้ย
ทานให้อร่อยนะคะ
อันนี้เป็นสูตรของทางร้านเลยใช่ไหมคะ ตักตามเลยไม่ได้หรอ
ได้
เน้นลีลาไม่ต้องเน้นรสชาติอ๋อเน้นอยู่ปลาร้านัวๆนะคะทุกคน
เผ็ดมากก็ใส่มากน้อยใส่น้อยนะพี่เนาะ
เพิ่ม detail ในการเคาะเพื่อความอร่อย เรียบร้อยค่ะ
น่ากินมาก
ไม่ต้องจัดจานถือจานเนาะ อันนี้อาจจะโหวกเวกเสียงดังมากไม่ได้นะคะ
โต๊ะไหนคะเนี่ย
นั่นไงน้องไป
15
โต๊ะ15อยู่ไหนคะ
อันนี้จะมีไก่ทอด
พี่ไต
ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะ
เป็นโต๊ะไหนคะ
สั่งเป็นไก่ทอดใช่ไหมคะ
เป็นโต๊ะ4ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ คุณจอนี่ค่ะแม่ครัวบอกผิด
ขอโทษค่ะ
แม่ครัวก็บอกผิด
ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะทานให้อร่อยค่ะ
มาแล้วค่ะ
อ๋อ
ไปเสิร์ฟโต๊ะ4นะคะขออนุญาตเสิร์ฟนะคะ
เมื่อกี้อะไรออกไป
ถูกใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
สองคนนี้เมื่อกี้คุณอยู่เคาน์เตอร์หน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คุณต้องไปเข้าครัว
What?
ไปช่วยเสิร์ฟและเข้าครัว จงปล่อยยิงฉุบกันใครชนะจะได้เข้าครัว 1 2
ในครัวอีกแล้ว
เอมม่าเกิดมาเพื่อครัวนะคะ ไปค่ะ คนทำอาหาร เชฟ
ไล่แล้วค่ะ
คุณ
ถูกไหมคะ
ไปเสิร์ฟ ตอนนี้นะคะเราได้ภารกิจใหม่ค่ะ คือเมื่อกี้กำลังจะกินยำ แล้วพี่เขาเรียกให้มาทำในครัวค่ะ อีกแล้วเอมม่าในครัวอีกแล้วหนูโดนสั่งให้มาเปลี่ยนตัวกับคนในครัวค่ะ
เปลี่ยนทำไม ไม่อยากเปลี่ยน
ไปค่ะ ต้องมีหนึ่งคนที่เปลี่ยนตัว
อยู่ตรงนี้ก็ดีอยู่แล้ว
หัวเราะจินนี่คือพุ่งมาก
ตอนนี้ลูกค้ากำลังเข้ามาอย่างล้นหลามนะคะ เข้ามาเรื่อยๆเลย ตอนนี้ O'Daisy วิ่งเสิร์ฟมันจะไม่ทันแล้วนะคะ ตอนนี้ต้องช่วยกันทุกคนที่ว่างนะคะต้องมาช่วยกันเสิร์ฟแล้วตอนนี้เพราะว่าลูกค้าเยอะมาก
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นเมนูนะคะ เลือกได้เลยนะคะ รอลูกค้ารับออเดอร์แป๊บนึงนะคะ รับออเดอร์ลูกค้าแป๊บนึง เราจะไม่แบบไปวุ่นวายเขา เดี๋ยวเขากดดันไง เหมือนเวลาแบบเราไปกินข้าวอย่างนี้แล้วมีคนมาพนักงานมารอรับออเดอร์มันจะกดดันนิดนึงเนาะ มาจากไหนนี่ <laughs> มาจากไหน
รู้ว่าคุยอะไรกัน
จริงจัง
ไม่ค่อยหรอกเหมือนจะสบายนะแต่ว่าอยู่ใกล้มากเลยตอนนั้นใกล้ลูกค้ามากเลย
ไม่แล้วมาลุมกันตรงนี้ เฮ้ยลูกค้าที่เข้าห้องน้ำมาแล้วค่ะไปรับออเดอร์อีกโต๊ะหน่อยค่ะ
เชิญค่ะ
ตอนนี้เราต้องเพิ่มหน้าที่สลับกันนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าลูกค้าเยอะขายดีนิดนึง มันอร่อยอะค่ะ
จีหนูจะเล่า ก็คือ หนูก็เดินเอาใบเมนูไปให้เขาดูลูกค้าดูลูกค้าก็บอกสวย หนูก็เลยขอบคุณค่ะ ร้านตกแต่งสวย
ถ้าสมมติว่าใครอยากกินยำก็ติดต่อได้นะคะ ขโมยสูตรเรียบร้อยหยอกขายพี่หยอกค่ะพี่ก่อนถึงมื้อลูกค้ามีชิมไหมคะ มีด้วยเหรอคะ
ทำให้น้ำยำเข้าถึง
signature layer custom นะคะ
หนูคะ
หนูไม่ชอบกินผักชีค่ะพี่
สองบิลนี้ครบแล้วใช่ไหมคะ
หมดแล้วค่ะ
นี่ค่ะ ไปเลยค่ะ
ผิดพลาดอีกรอบนึงพี่ไล่ออกนะคะ
อุ้ยทำไมคุณพี่ใจร้ายจังคะ
นะคะ
นะคะก็
ทุกคน เราไปดูการทำงานของข้างนอกกันดีกว่า
ไปจ้า
ยำไหมจ้ายำไหม ยำไหมลูก กินยำไหมเอาไหมเอาไหม ป้าทำให้เอาไหมลูก กินยำไหมกินยำไหม
นะชิมชิมไหมชิมสักอันสักชิ้นสักชิ้นดูก่อนเดี๋ยวก็ติดใจ
ไหนใครใครใครหน้าตาดี อยากกินยำยกมือขึ้น อยากกินไหม
หน้าตาดี
อ๋อ โอเค อยู่ด้วยกันก่อน
และนี่นะคะ นี่ก็คือเมนูยอดฮิตของทางร้านโคตรยำมีเยอะมากทุกคนบอกแล้วมันอร่อย
เต็มโต๊ะอะ
นี่คือเมนู recommend เลยนะคะ ชื่อเมนูโคตรยำค่ะ
โคตรรวมมิตร
แต่อันเนี้ยกลิ่นหอมมาก อันนี้คือเมนูใหม่
เป็นเมนูใหม่ชื่อโคตรทะเลถัง
ใช่
ชื่อโคตรทะเลถัง
ตอนที่เห็นบิลอะไอ้โต๊ะ 23มันมากันกี่คนวะเนี่ย ไอ้เราก็ยำโต๊ะเป้งโต๊ะเป้งอยู่ พอเดินออกมา อ๋อ โต๊ะตัวเอง
อยากถามทุกคนว่าเป็นยังไงกันบ้างกับการลองทำอาชีพร้านยำครั้งแรก
ชอบรู้สึกสนุก
ไม่สนุกเนาะ
จอยมาก
และทำงานที่ตัวเองรักค่ะ
อุ้ยเลย
คือทางนี้อยากเข้าไปเป็นเชฟบ้าง
ไม่แต่ทางนี้ชอบนะชอบเสิร์ฟนะ ชอบเสิร์ฟชอบรับออเดอร์ ชอบแบบพบปะ
ได้ข่าวว่าเสิร์ฟผิดตั้งแต่โต๊ะแรก
ผิดพลาดทางเทคนิค
แล้วไอเด็กเสิร์ฟสองคนเนี้ยเร่งครัว
แล้วเมื่อกี้นะคะ
กงเล้งกงเล้ง
อาจจะมีน้ำลายลงไปบ้างด่าเด็กเสิร์ฟ
โอเคโอเค กินเลยดีกว่าไหม ว่าหิวมากแล้ว
กินกิน
คนตอนนี้พวกเรา O'Daisy ก็ขออนุญาตไป enjoy eating ก่อนนะคะขอไป เติมพลังกับยำมื้อนี้ก่อนนะคะ
เรามีรางวัลสุดพิเศษให้คนที่ทำหน้าที่ดีที่สุดในวันนี้
มันต้องเป็นจานิสแน่นอนอยู่แล้ว
คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ยำ
ว้านี่
ทำหน้าที่ดีที่สุดนั่นก็คือ
หนูหน้าร้านหน้าร้านยำหน้าร้าน
ยำหน้าร้าน
นาซ่าครับผม ของรางวัลนี้ใช้ได้แน่นอน นั่นก็คือ
นี่เอามาไหว้ต่อมาไหว้
เบอร์ไหนดีคะเดี๋ยวว่าจริงๆทุกคนทำดีหมดเลย เพราะว่าอาหารที่ออกมาแล้วก็คิวการเสิร์ฟอาหารคือดีมาก
ใช่
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางโคตรยำมาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้โอกาส O'Daisy ได้มาทดลองทำอาชีพเจ้าของร้านยำในวันนี้นะคะแล้วก็อยากจะให้พี่พึ่งช่วยฝากร้านหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะก็มีทาง Facebook โคตรยำห้วยขวาง ตอนนี้เรามีทั้งหมด 6 สาขา ใช่มีห้วยขวาง สาขาสยามอนุสาวรีย์โชคชัย 4 บางกะปิสีลม
ใครใกล้ที่ไหนนะคะทุกคนรีบไปเลยตอนนี้
แต่ตอนนี้ต้องมากแม่นางกวักไว้ที่ร้านด้วยนะครับ
อ๋อไม่เอาเป็นพนักงานประจำ
อันนี้สามารถใช้ไหว้ที่นี่ได้เลยไหมคะ
ค่ะก็ยังไงก็ฝากพวกเรานะคะ รายการ O'Daisy Dare to Work ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กด like ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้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 งให้พวกเราด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าอาชีพต่อไป O'Daisy จะไปเป็นอะไร
เย้
วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย